สงครามรักดาวอังคาร ตอน เกมรักไฟแค้น ในดวงชะตา ดาวอังคารคือพลังแห่งความกล้า การต่อสู้ และไฟปรารถนา แต่เมื่อมันเสียหาย มันอาจกลายเป็นความเร่าร้อนที่เผาผลาญหัวใจให้มอดไหม้ และทำให้เราเลือกที่จะสู้ในสนามรบที่ไม่มีวันชนะ สวัสดีค่ะทุกคน ฉันคือหมอดูที่เปิดร้านกาแฟ มันอาจดูขัดกัน แต่นั่นแหละค่ะ คือชีวิตจริง ทุกวันนี้ฉันเจอลูกดวงหลายแบบ แต่เรื่องราวของเธอ คือกรณีศึกษาที่ทำให้ฉันต้องกลับมาทบทวนเรื่องดวงดาวอย่างจริงจัง ก่อนที่ฉันจะเล่าเรื่องของเธอ เราจะมาทำความเข้าใจกับดาวอังคารในทางโหราศาสตร์กันก่อนนะคะ ดาวอังคารเขาเป็นเหมือนเทพเจ้าแห่งสงคราม เป็นตัวแทนของความกล้าหาญ ความขยัน และความเป็นนักสู้ การตัดสินใจที่เด็ดขาด และพลังทางเพศที่รุ่มร้อน แต่ถ้าดาวอังคารของใครไปตกอยู่ในสถานะที่เป็นภพเสีย มันจะกลับกลายเป็นตาลปัตรค่ะ ผลกระทบหากคุณมีดาวอังคารเสีย มันจะทำให้คุณ หนึ่ง ขาดพลังในการตัดสินใจเด็ดขาด แม้จะโดนทำร้ายซ้ำๆ ก็ยังเลือกที่จะทน เพราะความกล้าที่จะสู้หรือเลิกลามันหมดไป สอง ดึงดูดเรื่องความร้อนแรง ความขัดแย้ง และอุบัติเหตุ ชีวิตมักเจอเรื่องที่ปะทะความรุนแรง ทั้งทางอารมณ์และร่างกาย หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ toxic สาม มีปัญหาเรื่องคู่ครองและการต่อสู้ในความรัก ดาวอังคารเป็นดาวแห่งเพศชาย ถ้าเสียหายก็มักจะเจอปัญหาความขัดแย้งกับคู่ครอง และถูกทำให้เจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า เธอมีชื่อว่าไพริน เธอคือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด จุดเริ่มต้น เก้า ปีแห่งความทรมาน ไพรินมาหาฉันครั้งแรกเมื่อต้นปีที่แล้ว วันนี้เธอมานั่งกินกาแฟที่ร้านของฉันเป็นปกติ ก่อนที่เธอจะตัดสินใจขึ้นมาดูดวงกับฉัน พี่หมอคะ หนูไม่รู้จะทำยังไงกับความรักครั้งนี้แล้วค่ะ น้ำเสียงของเธอดูเศร้าหมอง ไพรินคบกับตุลมาตั้งแต่สมัยเรียนม ห้า เป็นรักแรกและรักเดียวตลอด เก้า ปีเต็ม หลังเรียนจบเธอก็มาทำงานอยู่กินกับตุลที่กรุงเทพ เหมือนเรื่องจะจบแบบ happy ending ถ้าไม่ติดที่ตุลนอกใจซ้ำแล้วซ้ำเล่า ไพรินจับได้ตลอดเรื่องที่ตุลนอกใจ แต่เธอก็เลือกที่จะให้อภัยทุกครั้ง ถามว่าทำไม เธอตอบไม่ได้ แต่นั่นคือพลังของดาวอังคารที่เสียหาย ที่ทำให้เธอไม่สามารถมีความกล้าหาญที่จะเดินออกมาได้ เธอสู้ในความสัมพันธ์นี้แบบยิบตา แต่เป็นการสู้ด้วยความอดทนและการให้โอกาสที่ผิดที่ผิดทางจนกลายเป็นความอ่อนแอ ฉันดูดวงและเปิดไพ่ให้ไพริน ตรวจดูดวงชะตาของไพรินอย่างละเอียด มันสะท้อนภาพความรุ่มร้อนของดาวอังคารที่ถูกบิดเบือนทั้งหมดออกมาได้อย่างชัดเจน หลังจากไพรินมาดูดวงกับฉันได้ประมาณหนึ่งเดือน วันนี้เธอก็ได้พาตุลมาที่ร้านของฉัน ฉันสังเกตเห็นว่าตุลเขาไม่เหมาะสมกับไพรินเลย ไพรินเธอช่างสดใสน่ารัก และไม่สมควรที่จะมาเจอกับความรักที่เจ็บปวดแบบนี้ และเมื่อฉันได้เปิดดวงชะตาของตุล มันก็ยิ่งทำให้ฉันรู้สึกสงสารไพรินอย่างจับใจ ดวงชะตาของตุลเจ้าชู้เกินกว่าที่จะเยียวยา แต่สิ่งที่ฉันรับรู้และได้ยินจากคำพูดของเขา มันยิ่งทำให้ฉันรู้สึกด้วยว่า ตุลไม่เคยให้เกียรติไพรินเลย เขาพูดจาห้วนๆ เหมือนเธอกลายเป็นของตายที่ยังไงก็ไปไหนไม่ได้ ผ่านไปเกือบเดือน อยู่ๆวันหนึ่งไพรินก็โทรมาหาฉันกลางดึก ในคืนวันนั้นเอง เธอบอกว่าจับได้อีกแล้วว่าตุลทำเหมือนเดิมเป๊ะ น้ำเสียงเธอสั่นเครือ มันคือการประทะที่ร้อนแรงและเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดาวอังคารกำลังทำหน้าที่อย่างไม่เป็นมิตรกับเธอ ฉันจึงต้องทำหน้าที่ที่เป็นที่ปรึกษา คุยกับเธอแทบทุกๆคืน เพื่อประคับประคองจิตใจที่กำลังแหลกสลายของเธอ ไม่นานหลังจากนั้น ไพรินก็มาหาฉันที่บ้าน คราวนี้เธอมาพร้อมกับข่าวที่สุดช็อก ตุลบอกเลิกเธอ พี่หมอคะ หนูจะทำยังไงให้เขากลับมารักหนูเหมือนเดิม หนูไม่อยากเลิกเขาเลยค่ะ ดวงตาของเธอมันเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ดาวอังคารที่เสียไม่ได้แปลว่าไม่สู้ แต่มันจะสู้ด้วยวิธีที่ผิด ไพรินพยายามยื้อความสัมพันธ์ที่พังทลายนี้ไว้สุดชีวิต เธอยังวนอยู่กับความขัดแย้งเดิมๆ ฉันนิ่งไปครู่หนึ่ง เพราะคำตอบของฉันในฐานะหมอดูไม่สามารถทำให้เขากลับมาได้ ทันใดนั้นเอง ไพรินก็เสนอไอเดียที่บ้าคลั่งออกมา พี่หมอคะ ถ้าหนูบอกกับเขาว่าหนูท้องล่ะคะ ฉันอึ้งไปครู่หนึ่ง แต่ด้วยความที่เห็นว่าไพรินไม่มีทางออก และนั่นอาจเป็นวิธีเดียวที่ทำให้เธอหลุดพ้นจากวังวนความเจ็บปวดนี้ไปได้ ฉันตอบไปแบบลังเลว่า ก็ได้นะ ลองดูไหมล่ะ หากวิธีนี้สำเร็จ อย่างน้อย ตุลกลับมา มันก็สามารถทำให้ไพรินมีความสุขขึ้นมาบ้าง และมันก็ได้ผล ตุลกับไพรินได้กลับไปคืนดีกัน เพราะการท้องทำให้เขาต้องรับผิดชอบ แต่ชีวิตจริงไม่ใช่นิยายรักหวานแหวว ทันทีที่ไพรินกลับไปดีกับตุล ไพรินก็ได้โทรกลับมาหาฉัน และเล่าให้ฉันฟังว่า ตุลยังคงเจ้าชู้ และยังคงไม่หยุดที่จะเปลี่ยนผู้หญิงไปเรื่อยๆ จู่ๆ ก็มีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอชื่อว่าน้ำ ติดต่อมาที่ไพริน แล้วบอกว่า เธอเห็นใจไพรินและอยากจะอยู่เคียงข้าง และคอยให้กำลังใจเธอเวลาที่เธอเหนื่อยล้า แต่นั่นคือกับดักที่มาในรูปแบบของมิตรภาพ ภายใต้ความหวังดี น้ำคือคนที่ตุลยังคงคบหาอยู่ และเธอกำลังใช้โอกาสนี้ปีนเข้าไปในชีวิตของไพริน รอจังหวะที่จะแทงข้างหลังในแบบที่โหดร้ายที่สุด เพราะดาวอังคารที่เสียในดวงชะตาของไพรินนั้น มักจะนำพาผู้คนที่มีความขัดแย้ง ความรุนแรง การแข่งแย่งชิงดีมาสู่ชีวิตของเธอ สุดท้ายไพรินก็จับได้ว่าน้ำกับตุลยังคบกันอย่างลับๆ และนั่นคือจุดจบของความสัมพันธ์ในรอบนั้น เรื่องเงียบไปจนกระทั่งต้นปี สองพันห้า ร้อยหกสิบแปด ไพรินโทรหาฉันอีกครั้ง คราวนี้ไม่ใช่แค่ร้องไห้ แต่มีเสียงหวาดผวา เธอกำลังเล่าด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือว่า ตุลใช้ความรุนแรงกับเธอ ตุลเอาเก้าอี้เตะเข้าที่ท้องของเธออย่างหนัก ในขณะที่ตุลเข้าใจว่าเธอท้อง แต่ถึงอย่างไรไพรินก็ไม่ยอมออกไปจากชีวิตตุล แม้จะถูกไล่ซ้ำแล้วซ้ำเล่า นี่คือการสู้ที่ไม่ยอมแพ้ของไพริน แต่เป็นการสู้ที่รุ่มร้อนจนกลายเป็นความรุนแรง ตามอิทธิพลของดาวอังคารที่กำลังให้โทษ ไพรินมาหาฉันที่บ้าน เธอเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและบาดแผลทางใจ พี่หมอคะ ทุกคนต่างโกหกหนู มันแทงข้างหลัง และมันยังทำร้ายร่างกายหนูอีกค่ะ ฉันพยายามสงบสติอารมณ์ให้เธอ แต่สิ่งที่ฉันต้องเผชิญก็คือ ความจริงไพรินยังคงโกหกตัวเองอยู่ สามเดือนเธอไม่เคยท้องใหญ่เลย วันหนึ่งตุลก็ต้องจับได้ ฉันถามไพรินด้วยความกังวล แต่ไพรินก็เงียบไป และยืนการว่า ยังไงเธอก็ต้องท้องให้ได้ วินาทีนั้น ฉันในฐานะหมอดูที่เป็นทั้งที่พึ่งที่ปรึกษา ฉันรู้สึกว่าฉันต้องช่วยเธอให้รอดพ้นจากความรุนแรงนี้ให้ได้ เมื่อเธอกลับไป ฉันได้อ้อนวอนต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ด้วยความบริสุทธิ์ใจทั้งน้ำตา ขอให้ไพรินได้ท้องจริงๆ ขอให้ลูกของฉันที่เคยเสียไปเมื่อปีที่แล้ว มาอยู่ในท้องไพริน ขอให้เธอรอดพ้นจากวิบากกรรมอันโหดร้ายนี้ด้วยเถิด ฉันไม่รู้ว่ามันคือปาฏิหาริย์หรือแรงอธิษฐานที่ร้อนแรง แต่หลังจากนั้นเพียงแค่สองวัน ไพรินโทรหาฉันด้วยเสียงร้องไห้ แต่เป็นเสียงร้องไห้ที่เต็มไปด้วยความโล่งใจและอัศจรรย์ใจ พี่หมอคะ หนูท้องจริงๆด้วยค่ะ และเรื่องนี้จะดำเนินต่อไปอย่างไร รอติดตามใน อี พี ที่สอง สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ